อ่ะสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวนำกันตำถั่วพ่อแม่พี่น้องโอ้เป็นตาแซ่บบ่นี่ดอกกระเจียว ยอ
แหนมยอซื้อมาพี่น้องบ่ได้เฮ็ดเองดอก
อืม
ซื้อเอาพี่ใหญ่มันซื้อ
อ่ะไปทางโน้น
ไปตลาดมามื้อนี้บ่ได้ถ่ายหยังให้เบิ่งดอก เพราะว่าอันเมื่อยหลาย
มามามากินข้าวนำหิวข้าวแห้งละ
เอ้า มันยังบ่ทัน
อืม
สบายดีสวัสดีพี่น้อง
อืม
มากินข้าวนำกันเด้อตำบักถั่วปิ้งยอ ดอกกระเจียว หิวข้าวบ่ได้กินข้าวเบิดมื้อมื้อนี้เนาะ
อืม
เขาบ่ได้กินเลยกินใบแจ่วบ่เท่านี้บ่ได้เท่านี้ซ้ำแต่แปดโมงพู้นป่านนี้ยังบ่ได้กินอีกพี่น้องหิวจนสั่นอะไรเนี่ย
<laughs> แก่
เออได้ซื้อมากินนะเขาขายกานแก่ๆมานะ
อืม อืมอืมเฮ็ดบุยดูกันจักหน่อยเนาะ <laughs>
อีดูหยังอยู่ไสนั่นเนาะพี่น้อง
การแก่ก็ตัดมาขาย
เผ็ดเผ็ดสามหน่วยเผ็ด
เนาะเราใส่เนาะ
ยังว่าอันเฮ็ดเองนะมันเผ็ดไปตลาดมาไปหาลูกสาวน่ะพี่น้องเมื่อยหลายแล้วบ่ได้ถ่ายหยังให้เบิ่งเลยเมื่อยแฮงเขาแปลงทางไปใกล้ๆนี่พู้นซักไกลๆพู้นก็เลยเมื่อยเนาะ
อืมอืมครับอืมเพิ่งพ่อแม่พี่น้องการแก่ๆก็ตัด <laughs> ดองใส่กินบ่ได้
บ่มัก
เมื่ออยู่บ้านเฮามาลวกจะเจ็บไปแดก
กินบ่แล้วข้าว
ก็ มีมะนาวใส่โอ้ยอืม
บ้านก็มีเบิด
มาพาเดียวตัดหญ้าปลูกมะเขือ ติดตามเด้อพ่อแม่พี่น้องลงไปแล้ว
ซื้อเบี้ยบักเขือมา มาปลูก
ไม่ตกหล่อน
สิบห้าดอนโอเคเลยหลาย
อืม
เดี๋ยวก็ไปกะมันบริบาลสิกะมันเดือนสี่ไปเอาโลดภายเดือนสี่ไปหนาวน่ะ
ตำถั่วโว้แซ่บ
บักเขือก็แม่นของเจ้าของซื้อยังซื้ออยู่มันคือกันปีหน้าอันเดือนหกเดือนเจ็ดพุ่นน่ะสิกินเนาะ
อืมอืมครับผมแบบว่า
จนฮอดเดือนสิบเอ็ดได้กินน่ะ
ที่พักเวเคชั่นทำให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอยู่นอกมันนะ <laughs>
เพิ่นมักใส่ส้มมะขามตำเพิ่นมักใส่นี้ท่านใดบักเด่นมาปลูกปลูกได้สองสามต้นมาปลูกหลายแล้ว
เบิ่งกว่าการแก่ๆก็ตัดกินบ่ได้พ่อแม่พี่น้องอืมเขาดองมาน่ะพ่อแม่กินบ่ได้จักกัน
ที่กวด
อืมลึกพวกน้องบุยดูกันจังหน่อยเลยโอ้บ่แม่พี่น้องกินบ่ได้ดอกกระเจียวล่ำแข็งๆมันน่ะตัดเขาดองใส่แก้วซื้อได้แต่ที่เดียวเลยนะแต่หน้าก็บ่ซื้อกินนะ
แก้วหนึ่งเท่าไหร่ล่ะเนาะซื้อของก็
ของดอนปลายเพื่อสามดอนปลายประมาณนี้
ซื้อซื้อของก็บ่เบิ่งราคา
เบิ่งอยู่ผมลืม
ไปจะได้เบิดเดือนเงินทำงาน เปลืองพี่น้องมันไปตลาดใหญ่
อยู่ไกลเลย ไปก็แล้วหลาย
เบิดสี่ห้าร้อย เบิดสี่ห้าร้อยก็ได้ ตลาดนั้นก็เบิดร้อยปลาย คาโก ซื้อหอยมา คือจะ มาผัดหอยกิน คุณแม่บอกกินข้าวที่เหมือนฉันนะ
ว้าย ไปเบิดมือ
ไปกินข้าวจี่ก่อนเดียว
กินข้าวจี้ก้อนเดียว ข้าวบ่มีในท้องมันเมื่อยเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เจ้าจะกินหยังก็ตามบ่คือข้าว
หิวข้าวก็เหรอ
ข้าวมันอยู่ในนาน
ได้กินเบิดมื้อนะมันนะบอกกันล่ะ
กินมันหลอกเจียวมันหลอก
บ่บ่บ่ ก็บ่กิน เขาบ่มักกิน
ซื้อมาสามขวดพ่อแม่พี่น้อง กินไว้จักอย่างการ ขายตัวเอาเงินกันโพดเนี่ย
ผู้ขายก็บ่แม่นเขาสิฮู้เฮ้ย
มันก็ฮู้แล้วบ่ผู้เฮ็ด
บ่แล้วอันผู้เอามาขายจ้ะ
อืมบ่ฮู้ดอกผู้เอามาขาย พวกที่เขาตัดเขาดองใส่แก้วมันแล้ว มันกินผู้เดียวนะ
บ่มักกินแค่ของบ่ได้จับ ไอ้บ่ ข้าว
ยัง
พอละ
<laughs> บ่ต้องใส่อย่างอื่นเพิ่มถั่วใส่แต่ปลาแดกแป้งนัวเบิดเท่านั้นอืมแซ่บบ่แม่นเนาะ
มาแล้วก็แล่นไปปลูกมะเขือก็เมื่อยนี่ก็เลยบ่อยากเว้าอยากปากเดี๋ยวนี้เมื่อยนะพี่น้องเมื่อยปับๆปลูกมะเขือแต่มันเหี่ยวอ๋อพอละขึ้นมา
ไข่ได้บ่
อืมกินเอาเขา
พอแล้ว
ซื้อมากินเฮ็ดก็เป็นอยู่หักซื้อมากินเฮ็ดเดี๋ยวมันก็ใช้เวลาอยู่หน่อยหนึ่งซื้อมากินซะว่านะขีดดินน่ะนอนเนาะเขาล้างบ่หลอนอันนั้นนะก็ว่าบ่ซื้อมากิน
อืมสองเทื่อนี่แหละพ่อแม่พี่น้องบ่ซื้อมากินน่ะ
เขาบอกเจ้าจะซื้อมากินเขาล้างบ่ได้หลอนคืออยากอยู่แต่มันบ่แม่นอันดิบอันดิบเรามาล้างเองเราโอเคอันนี้อันเขาต้มแล้วเขาลวกแล้วมาให้มันกินเขาล้างบ่ได้หลอนมันก็แยะ
มันคิดยาก นึกว่าพ่อแม่พี่น้องบ่แม่นตั้งเว้านะกินบ่ได้ดิ
พอแล้วบอกเขาเจ้า
<laughs> มันแก่
เขาเจ้าก็อยากได้เงินเนาะ
อืมอยากได้ก็ต้องเห็นใจผู้ซื้อกินเนี่ยนะ
เข้าใจ ของบริษัทเขาเฮ็ดเป็นอันบริษัทมันก็บ่ฮู้ได้ว่าไผสิจ้างคนเฮ็ดจักไผสิเฮ็ดตัวอ่อนตัวแก่ไผสิไปฮู้เขาก็ได้
ซื้อมากินอีกแล้วไปล้างน้ำก่อน
เอาตัวนี้ล่ะจ้ะ
อ้าว
เอามากินบางดังล่ะ
แต่สิบเอ็ดนึง
ก็พอละ
มันก็ขาดคำเลย <laughs> แม่นบ่พ่อแม่พี่น้องขาดคำมันก็บ่แซ่บนะ
เอาน้ำลงเนี่ยค่ำนะค่ำนะได้มื้อนี้นะเก้าโมงนะเก้าโมงครึ่งนะ
เก้าโมงเลยพ่อแม่พาพี่น้องพาเดี๋ยวกินข้าวอืม
จะกินบักทุเรียนเจาะเจาะยังมันเอาตัวเด็ดตัวเย็น
เออมาซื้อมาปั๊บเนี่ย
ยากยากทุเรียนแต่ไปไปเบิ่งอยู่อินเดียนาถือกว่าบ่เนาะ
อืม
ซื้อหน่วยหนึ่งก็กินบ่เบิดดอกเอามากินกับข้าวก็กินได้ก็บ่ว่าจะกินได้
โอ้ยอิ่มอยู่ดีแม่งพ่อแม่พี่น้องอืมอ่ะสิกินดอกขี้เกียจก็ครับไปล้างก่อน
อยู่แดงมีฮีอยู่ดีมีแห้งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจกินกับบ่เบิดดอกนี้ก็ยังได้กินอีกสองสามขาพอละตำบักถั่วก็ยังดอกกระเจียวกับมันแยะเพิ่นก็ได้บ่กินได้เขาเจ้าล้างบ่ค่อยหลอนเพราะว่าเขาเจ้าบ่ล้างในอันนี้มันเขาเจ้าก็บ่แกะออกในกาบอันนี้มันก็อยู่ดีขี้ดินนะอยู่ในกาบอันนี้มันนะพี่น้องเนาะเขาเจ้าบ่ลอกอันนี้ออกมันก็ยังหลายอยู่ขี้ดินโอเคอยู่ดีมีแห้งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องนอนรับพันดีให้หลับให้ด้วยให้โชคให้มาเด้อพี่น้องเด้อ